เริ่มต้นโลกใหม่ด้วยพลังอัสนีไร้เทียมทานตอนที่ สี่สิบ เธอไปพักผ่อนก่อนเถอะทรัพยากรระดับ เอส ที่ทางจิงต้าจะมอบให้รวมถึงสิทธิ์ในการเลือกทักษะการต่อสู้ในหอสมุดของสามมหาวิทยาลัยพรุ่งนี้หลังจากเก็บรวบรวมพืชพันธุ์หายากในถ้ำปีศาจเสร็จแล้วก็สามารถมารับของทั้งหมดได้เลย ครับ การมาทัศนศึกษาในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ได้บัตรผ่านเข้าโบราณสถานหน่วยกิตและทรัพยากรระดับ เอส แต่ยังได้เก็บรวบรวมพืชพันธุ์หายากจำนวนมากและวัตถุดิบจากสัตว์อสูรอีกกองโตเรียกได้ว่าเก็บเกี่ยวได้อย่างคุ้มค่าจริงๆเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากการได้มาเห็นอัจฉริยะแบบนายถือว่าเป็นโชคดีของฉันจริงๆขอบคุณที่ชมกันหมอนี่ใครกันนะ เขาคือตงเสริงอันดับหนึ่งของจินต้าก็คือคนที่ได้อันดับสามรองจากนายและจีหลานยังไงล่ะ มีหน้าล่ะระดับพลังถึงขั้นสองระดับกลางแล้วสมกับเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆ นายเองก็เป็นระดับสามแล้วนะนี่นายกำลังชมตัวเองอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่เหมือนคนอื่นนะฉันมีโปรโกงที่กดปุ่มเดียวก็อัพเลเวลได้เลยเธอเชื่อหรือเปล่าล่ะ เชื่อก็บ้าแล้ว ในเมื่อได้รับบัญชาสวรรค์เทพสวรรค์จากนิรันดร์เทพสวรรค์จากนิรันดร์ทางฝั่งสวนเพาะปลูกจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วท่านบิชอป พวกนายไปรับผิดชอบกับการจัดการอาจารย์ทั้งสามของมหาวิทยาลัยใหญ่ค่าได้มากเท่าไหร่ก็เอาให้มากที่สุดครับส่วนระดับ เอส สองคนนั้นยกให้เป็นหน้าที่ของนายบุตรศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกันถือว่าเป็นการฝึกฝนให้นายเติบโตไปในตัวคงไม่มีปัญหาใช่ไหม ไม่มีปัญหาครับพรุ่งนี้ผมจะได้เจอกับพวกมันในระยะประชิดแน่นอนหากพวกมันยอมสวามิภักดิ์ต่อลัทธิลิขิตสวรรค์ของเรานั่นย่อมเป็นเรื่องที่ดีที่สุดถ้าไม่แบบนั้นก็จงสังหารทิ้งซะ ทุกคนวันพรุ่งนี้จะเป็นเวทีที่งดงามตระการตาที่สุดของลัทธิลิขิตสวรรค์ของเรา พวกเราจะประกาศศักดาให้ประเทศเซียได้รู้ซึ้งถึงตัวตนของพวกเราด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยมและนองเลือดที่สุดฉันคาดหวังในผลงานของพวกนายอยู่นะน้อมรับบัญชาสวรรค์เทพสวรรค์จากนิรันดร์ณสวนเพาะปลูกลังปีศาจ สวยจังนั่นมันดอกทานตะวันระดับ ซี ในฐานมีเยอะขนาดนี้เลยงั้นเหรอฉันแทบจะอดใจรอถอนพวกมันขึ้นมาจากดินไม่ไหวแล้วยินดีต้อนรับอาจารย์และนักเรียนจากสามมหาวิทยาลัยใหญ่ว่าแต่ทำไมอธิการบดีทั้งสามท่านถึงไม่มาด้วยล่ะ ผู้ดูแลฐานมาหยาง ท่านอธิการบดีมีธุระค่ะอีกอย่างเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ก็ไม่ได้อันตรายอะไรก็เลยไม่ได้มา อีกอย่างต่อให้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นอธิการบดีหลิงก็ใช้พลังมิติมาถึงที่นี่ได้ในไม่กี่นาทีอยู่แล้ว อาจารย์ผู้นำทีมมหาวิทยาลัยมัวตูหูผิงก็จริงเช่นนั้นทุกคนตามผมมาได้เลย มอจริงรับผิดชอบเก็บรวบรวมดอกทานตะวันในเขต ซี สิบสอง ส่วนมอมัวรับผิดชอบเก็บหญ้าชิงชินในเขต ซี สิบเอ็ด ส่วนอีกมหาวิทยาลัยรับผิดชอบเก็บหญ้าเปลวเพลิงในเขต บี สิบหก เด็กปีหนึ่งที่ได้สามอันดับแรกต้องแยกกลุ่มออกมาตามชั้นมา แยกกลุ่มทำไมสวนเพาะปลูกในถ้ำปีศาจที่อื่นไม่เห็นมีกฎแบบนี้ล่ะ มันเป็นสมุนไพรและดอกไม้หายากระดับเอสชุดใหม่ที่เพิ่งเพาะพันธุ์ออกมาได้พอดีเลยอยากจะให้นักเรียนระดับหัวกะทิพวกนี้ได้เปิดหูเปิดตาซะหน่อยนะ งั้นเหรอก็ได้ซีจิ้งหมิงจีหลานตงเสริงพวกเธอทั้งสามคนตามเข้าไป แย่ไปเก็บสมุนไพรหายากระดับเอสอย่างนั้นเลยรู้สึกสังหรณ์ใจว่าหัวหน้าหมาคนนี้ดูทำแม่งชอบกลแฮะแต่มีพวกอาจารย์อยู่ด้วยก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกมั้งเอาล่ะสวัสดีทั้งสองคนฉันคือตงเสริงจากจิงต้าการต่อสู้ของพวกนายทั้งสองคนเมื่อวานนี้มันยอดเยี่ยมจริงๆทำเอาฉันทึ่งจนพูดไม่ออกเลยล่ะ พูดเกินไปแล้ว ฉันเคยได้ยินมาว่าลัทธิบางแห่งมีเคล็ดวิชาลับในการเพิ่มความแข็งแกร่งที่สามารถทำให้ผู้มีพลังพิเศษระดับสองเลื่อนขั้นเป็นระดับสี่ได้ถ้าหากว่านั่นเป็นเรื่องจริงถ้าอย่างนั้นไม่แน่ว่าฉันอาจจะยังพอได้ปราบมือกับพวกนายทั้งสองบ้าง พวกลัทธิอย่างนั้นหรอทางที่ดีอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกมันเลยดีที่สุดลัทธิมีอะไรไม่ดีอย่างนั้นหรือไม่ว่าจะเป็นลัทธิเจียตู้ของประเทศฉันหรือลัทธิพระบิดาศักดิ์สิทธิ์ต่างก็มีความหมายในเชิงบวกทั้งนั้นตัวฉันเองก็เพราะได้รับการสนับสนุนจากองค์เทพถึงได้รบชนะไปทุกทิศ ไร้พ่ายอย่างนั้นหรืองั้นทำไมองค์เทพที่นายนับถือถึงไม่ช่วยให้นายเอาชนะฉันได้ล่ะ นี่แกฉันว่าจีหลานพูดถูกนะลัทธิบางอย่างมีประโยชน์อย่างมหาศาลต่อผู้คนจริงๆจิ้งหมิงอีกสักพักพอนายได้สัมผัสพลังที่มาจากลัทธิด้วยตัวเองแล้วไม่แน่ว่านายอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะอีกสักพักหมายความว่ายังไงกัน อาจารย์หูนักเรียนทั้งสามพวกเรามาถึงที่หมายกันแล้ว ถึงแล้วงั้นเหรอไหนล่ะพวกดอกไม้และสมุนไพรหายากระดับเอสน่ะอาจารย์หูเชิญดูครับดอกไม้และสมุนไพรหายากระดับเอสอยู่ตรงนี้ นี่แกปรมาจารย์ขั้นเจ็ด แกไม่ใช่หัวหน้าหมานี่แกเป็นใครกัน พลังพิเศษระดับ เอ แมวพูดเงาทมิฬ รู้ไหมว่าทำแบบนี้จะก่อให้เกิดผลลัพธ์อะไรตามมา สมกับที่เป็นระดับหกขั้นสูงสุดของมองมัวตูแตกต่างจากผู้มีพลังพิเศษระดับหกทั่วไปจริงๆพลังชีวิตอึดชะมัดไหนไหนก็จะตายอยู่แล้วบอกไปก็ไม่เสียหายพวกเราคือลัทธิลิขิตสวรรค์ ส่วนเรื่องที่ว่าจะก่อให้เกิดผลลัพธ์อะไรตามมาน่ะหรอแน่นอนว่ายิ่งรุนแรงเท่าไหร่พวกเราก็ยิ่งชอบใจเท่านั้น แย่แล้วมีคนลอบโจมตี ใครกันน่ะน่ากลัวชะมัดฆ่าให้เรียบอย่าให้เหลือ ลัทธิลิขิตสวรรค์นี่พวกแกคิดจะตัดตอนผู้สืบทอดของประเทศเซียรุ่นนี้อย่างนั้นเลยหวังว่าพวกแกจะไม่เสียใจกับการกระทำของตัวเองนะ คิดจะเรียกปรมาจารย์สายมิติคนนั้นของพวกแกมาช่วยอย่างนั้นหรือเสียใจด้วยนะมันสายเกินไปแล้วล่ะ กล้าดียังไงถึงมาลอบโจมตีทีมพันธมิตรสามมหาวิทยาลัยล้นหาที่ตายชัดๆอธิการบดีสี่อธิการบดีเจียงไปที่สวนเพาะปลูกกัน กลิ่นอายแข็งแกร่งมากทั้งสามท่านนี้คือระดับปรมาจารย์ใช่ไหมกลิ่นอายถึงได้น่ากลัวขนาดนี้ใช่พวกเขาคืออธิการบดีของมหาวิทยาลัยชั้นนำ หรือว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับนักเรียนที่ไปทัศนศึกษาหน่วยที่เก้าหน่วยที่สิบของฐานทัพรีบมุ่งหน้าไปที่สวนเพาะปลูกถ้ำปีศาจเดี๋ยวนี้คุ้มกันคุณหนู ในมือเสี่ยวอินยังมียันผู้พิทักษ์อยู่แถมยังมีปรมาจารย์ขั้นแปดของทั้งสามมหาวิทยาลัยรุดหน้าไปคุ้มกันอีกน่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งนี่มันขึ้นพลังพิเศษธาตุมิติ ใช่แล้วปรมาจารย์ธาตุมิติคงนั้นของพวกแกน่ะไร้ประโยชน์ส่วนแกก็ตายไปก่อนซะเถอะ แย่ละสิคราวนี้หลบไม่พ้นแน่ โถ่เว้ยปรมาจารย์ระดับเจ็ดต่อให้ฉันงัดไพ่ตายออกมาทั้งหมดก็ไม่มีทางต้านทานได้เลย ถึงกับทำให้จักรพรรดิสัตว์อสูรสั่นไหวได้ปรมาจารย์ธาตุมิติแข็งแกร่งสมคำล่ำลือจริงๆบุตรศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมอบให้นายจัดการ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ลัทธิลิขิตสวรรค์ของฉันจะได้ออกโรงสักที สีจิ้งหมิงจีหลานมาเข้าร่วมกับพวกเราสิฉันจะให้พวกนายได้เห็นร่างที่แท้จริงของฉัน ขั้นสองระดับสูงขั้นสองระดับสูงสุดขั้นสามระดับต้นขั้นสามระดับกลางขั้นสี่ระดับสูงสุด นี่มันทักษะการต่อสู้อะไรกันถึงกับยกระดับพลังได้ตั้งสองขั้นใหญ่เลยอย่างนั้นเลย นี่มันกลิ่นอายของโลหิตเทพ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับโอ้โหสัตว์ตอนที่แล้วไม่ค้างนะครับมาค้างตอนนี้แทนนะครับเรียกได้ว่าค้างกันแบบจุกๆไปเลยแล้วอีกทีวันอาทิตย์เลยนะครับเรื่องราวในตอนหน้าของสีจิ้งหมิงของเรานะครับที่โดนหลอกล่อล่อซื้อเข้ามาในสวนเพาะปลูกอะไรนี้นะครับจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ